กับสบายดีเด้อพี่น้องกับสบายดีตอนเ้าๆเด้อทุกคนแจูเก็บอาผาบรรยากาศภาบตะเวนขึ้นเนะาะพระอาทิตย์ขืนตอนเช้านะทุกคนขาะอ่จูนอนบัวรับนะทุกคนเป็นวดนะัดเนาะหายใจบอกทุกคนเลยทรมานขนาดเลย <c oughs> หายใจบอกทุกคนเย้ยเป็นวัดแบบเป็นวัดบ่เศร้าจาิ๋วอนะทุกคนเพราะว่าอยู่หน้าอากาศมันเย็นตลอดนะทุกคน แต่ว่านอนอยู่นานนอนอากาศเย็นตลอดเลยได้ทุกคนเลยนี่จิวเก็บมาผาบรรยากาศตอนผาอาทิตย์ึ้นเนาะทุกคนเนาะหางเงิเบี่งยากเลยทุกคนผาผาอาทิตย์ึ้นเนาะเพราะว่าแต่ละเมื่อจิวจะหนึ่งข่าวที่ดูให้กินล้วก็บแบบสิลงมาถ่ายคลิปก็คือแบบผาอาทิตย์ึ้นสูงแล้วเนาะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้จิวตื่นเชร้าเนี่นะทุกคน,เ,นเด็กๆก,ก็ตื่นเศ้าิปทุกคนเลยนะมื้อนี้นะ เป็นวันเสาร์ก็จะตื่นเศร้าเ้ยทุกคนถ้าวันข่าวเงียนอนหม่ตื่นสาย้าแต่วันเสาร์จะตื่นเศร้านะทุกคนลูกภายในเป็นแมลกสตจิ๋วนะทุกคนคะ่ะเมืองอู้บรรยากาศงามเบาเยอะนอนนะเปิดเพลงแดนแต่เศร้าเบาเยอะก็เศร้าไผ่นอนนะพระอาทิตย์ตอนนี้ก็ขึ้นสูงแล้วเลยทุกคนนี่ขาวกันยังบ่ท่านพอเกี่ยวรอได้แต่ว่าใบมันเหลืองเนาะข้าแเนม่าแหลยเห็นใบนี่ข้าวเนม่าแหละใบนี่สีเหลืองทุกคนนี่ แต่ว่าหมาเผิ่นย่างบทันละพอเกี่ยวเดินนี่เห็นบอย่างทุกคนแต่ว่าเขาสิบเอ็ดนะเผิ่นจะงาน่วงเนาะงานห่วงแล้วเผิ่นจะดอบใบมันนะแล้วมันจะแบบเขาแนเม,มืองแล้คือแบบเรื่องพอเกี่ยวอนที่จริงย่างบทันพอเกี่ยวเดินทุกคนเด้อนี่มือนี้ก็เป็นวันเสาร์นะทุกคนเนาะ สจิวก็สบายดีทุกคนเด้อกลับสบายดีเอฟซีทุกคนเนาะที่กลับมาบ่งมาชมเป็นกําลังแรงใจให้สาวจิวบานนาคนนี้หรือว่าบานนาพาสุกตามเนาะทุกคนเนาะสจิวบ่คอยได้ลงคลิปส่องอามสจิวบานนานะทุกคนเพราะว่าสจิวบ่คอยมีคลิปลงก็เลยแหละลงสองเดียวเนาะทุกคนเนาะจึงได้กลับเป็นกําลังแรงใจให้สาวจิวนี่เลทุกคนเด้อนะอาจจะคนเลี้ยงลูกเนาะทุกคนเนาะ ยุคไฮยูนาทุกคนกับสจิวแบบหม,มักบรรยากาศแบบนี้นะทุกคนเด้อย่าว่ากันนะนะคะสจิวหม,มักบรรยากาศแบบทุงท่งไฮทุ่งนาตื่นซามาแบบหับอากาศสดทุกคนเลยหับอากาศสดตอนเช้านะคนคขเมาเยอะเพ่พนผู้นาซาปนีมาเยอะกัาานนนะบซาไผ่นอนนาซาปนีบ้นอนเพิ่นเปิดเพลงแดนแต่เ้าว นี่โอ้สวยงามแพงทุกคนจะ้ะาบรรยากาศตอนเศร้าเนะาะระอาทิตย์ขึ้นไวนะทุกคนแจ้งไวเนะาะระอาทิตย์ขึ้นเร็วเร็วหางงตอนนั้นสจ,จิเบิงนะหางงกักว่วนะคือจะสว่างแล้วเ้วยทุกคนแจ้งแล้วสว่างแล้วแล้วก็ระอาทิตย์ก็ขึ้นไวแหงเลยทุกคนเลยนี่ ยังพรท่านพอทรายมอชจิวจับตอนพระอาทิตย์ยังหยุดต่ำแต่ว่าตอนพระอาทิตย์ขึ้นเริ่มขึ้นสูงแล้วทุกคนขึ้นไวแห้งเนาะเ <c oughs> ชื่อเป็นวัดทุกคนเอ้ยจะเ้าเมื่อหาเสือยามไม่กินอยู่ <c oughs> เป็นวัดหน้าขาวาขาวให้นิกายช้ไข่เนี่ยเพราะว่าเพิ่มีฝุ่นเนาะหมองนะมีบอลได้มีฝุ่นงัวกระสิงามเนาะทุกคน บ่นั้นมันมันมันบ่มีฝุ่นนี่หายนี่เป็นนาดินต้มนี่บ่มีฝุ่นมันกระสะบ่งงามนะทุกคนเนา,านะนารบ,นาบรรยากาศก็ดีอยู่ทุกคนเลยเย้หนาวนะหมกไล่สาสะได้ทุกคนเบิ่งหมูกไล่สาสะโหดโพยยังวะบรรยากาศงามแหงแล้วจริงก็บ่มีอย่างมากไมเนะเมื่อนี้กะมืเก็บภาพบรรยากาศ ตอนพระอาทิตย์ขึ้นให้ดูนะคะทุกคนตื่นกันแล้วบนอนะวันนี้วันหยุดนะขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขนะทุกคนคะ่ะไปไปเที่ยวทางไหนกะขอให้ระมัดระวังในเด้จ้าในการขับรถขับราน,นะจ๊ะทุกคนคะ่นะเนาะพาไปวันไปเที่ยวทางไหนกะนอนพักผ่อนอยู่ห้องชิวๆเนาะนะจ้ะ นี่งามแหงน,นะทุกคนสวยงามมากเปะอาทิตย์ก็ค่อยๆขึ้นนะโบาได้ขคืนในคลิปบางคนเดินไหลวืดขึ้นว่าเดียวพออ่นนะนะก็จะอันตัดเอาเนาะแต่ว่าอันนี้เขาถ่ายเอาตัวจริงถ่ายเอาตัวจริงเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะโฟกัสที่พระอาทิตย์นะทุกคนคะ่ะเบิ่งนำ้ำหมกไหละสะสโ,ฟโฟพดโพเป็นวัดกแบบชยอดเลย น้ำม mm ูกไหลแบบหือดโพลายเรี่ยลนี่เบอร์เราจะจะใส่เสือกันหนาว เพราะว่ามันหนาวแห้งแต่ว่าใส่กางเกงขาสั้นน,าานอนเนาะยางกินขาสั้นนอนแต่ว่าเธาจิ้วใส่ใสเสื้อกันหนาวนิบรรยากาศาแบบมากระเหนามาเหาไข่อยบ่เบิ่งพี่น้องหนาสดนะทุกคนคะน่ะนะขอบคุณนะคุณลุงใจดีเนาะเสือกันหนาวอุ่นๆนี่สจิ้วหนุ่มนอนแบบอุ่นๆเลยนี่เห็นบ่ะไฮสบีตัวหนึ่งสบีเอาสีชมพูเลกาพ่อนใหม่เลยตัวหนึ่งคือตัวเดตัวหนึ่งแต่กะนี่ ซาจิวเดวซี้าเด้อทุกคนอุ่นๆเลยนะขอบบุญขอบคุณนะจ้าจากใจเด้อขอบใจเนาะที่เอาเสือหายซาจิวนะจะาจุกกระหน่งแบบอุ่นแห้งเนาะทุกคนเห็นมาแต่ว่าใสาก่กางเกงขาสั้นเลยทุกคนเลยเป็นประมาณน,นี้เนาะบรรยากาศจึงเลยไปหาเสือเ,สเขา <S <S มากระหาผู้ขามาหา เดินอกกสาไสหาสื้อขาวสวยน่าเนาทุกคนเนบิ่งบรรยากาศดีมาดีมากเลยเป็นวัดแบบนำมเขาจะยไหลตลอดเด้อทุกคนเป็นวัดแห้งเลยหรอ,หอแต่ก็นอนมาได้นะเมื่อคืนเขาจะืนอนมาได้กลางคืนผัดตันดังเนาะเวลาตื่นมาตอนเช้านะทุกคนเวลาตื่นมาตอนเช้านำมเันไหลเนาะทุกคนคะ <S <S ่ะบรรยากาศสวยงามอ่ะทางมาพาาทิตย์้นทางนี้พาาทิตย์ตกนะทุกคนแตน่ก็มาก็ห่าข่อยแบบสุดยอดเลยนะ มาเห่าเห่าทำไมเห่าโอ้ยกางเว้นก็เห่ากันเนาะบาทนี่โอ้ยมาก็ได้มาเห่าทุกคนบรรยากาศช่างเย็นหนาวสุดเหลือเกินนะทุกคนค่ะบรรยากาศดีมากเลยมือนนิกับโบมี่ยังละมากมายนะแล้วก็บโบมี่ซาละอะไรเลยนะละจ้ะ ชิวกระแคมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้านะให้ทุกคนในเบิ่งตอนเศร้าแล้วกันผนะอาทิาานะ์ขึ้นเนาะทุกคนหาเบิ่งยากเนาะคันบ่ตื่นเศร้าอรีล้อคือบบเห็นอาทิ์ขึ้นนะจ๊ะทุกคนขานะเพราะว่าบ้านเฮ้ามันจะอาทิ์ขึ้นไวเนาะทุกคนเนาะบ่คือในเมืองเนะในเมืองจะมีตึกสูงน,นู่นนี่นั่นบางนะแต่ว่าบ้านชาิวคือบ่มีเนี่ยบ่มีแนวบางอาทิตย์ก็จะขึ้นเร็วหน่อยนะทุกคนขานะจ้ะนี่ย มีเอยียงหลายทุกคนเมือนี้ดอกหนียาก็ะงดงามนี่ทุกคนดอกหย่าสวยงามมากนะบรรยากาศก็กดีดีทุกคนเออบรรยากาศหนาวเย็นแต่ว่าโซจีเซนเกียงขาศานอนเพราะว่าเซนเกีงขายนานอนโซจีมนมัดเนาะแต่ว่าใส่เสื้อขายยาวอยู่แต่ว่า ใส่กางเกงขาสั้นนอนนะจ๊ะทุกคนขาสั้จุกกระิได้ขึ้นไปฮะส้นขาวสวนา้นหน้าเลยเด้อเนานะสิไปหาสวนขาวเหยดยดยืดเหยียดดุเหยียดร้านเนาะให้เด็กๆนะ,ะทุกคนค่ะนะคร้บหวังว่าคลิปนี้นะก็สิถริอกถึกใจอยู่หัวหลับสำหรับคนที่ก็จะามาหมักแบบธรรมชาติบ้านน,านะส่วนจุกกะบ,บางคลิปกับบ่มิสระยังมากไมนะ่เนาะทุกคนเพราะว่า คือเมื่อนีก็คือแบบอยากถ่ายให้เอซให้เพื่อนๆทุกคนในเบืองเนาะว่าพระอาทิตย์ขึ้นเนาะทุกคน้าเบิงยากยนะคะอาทิตย์ขึ้นกาวบยากกับบยากเนาะสำหรับคนตื่นสวยก็คือจะบได้เห็นเนาะสำหรับคนตื่นเศร้าก,ก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะทุกคนจ้าสุจิวกับเก็บเอาภาพบรรยากาศแบบนี้ละบานให้บานหน้าเนาะทุกคนเนาะมาให้เบิงนะจ้า บ่มีอีกย่างมากมายนะสำหรับคลิปนเห็จิ๋วก็สิขอจบไว้สำเนียงซะก,ก่อนเด้อทุกคนเด้อจิ๋วขึ้นไปกับข่าวแลกกนน้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อทุกคนเด้อเปิดเป็นกำลงังใจให้เชาจิ๋วเห็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนพบ้กันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า